สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งข่าววาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนในเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ เปิดรายการกันไปเห็นภาพกันไปแล้ว หลายคนอาจจะรู้จักเธอดี หลายคนอาจจะอยู่ในบรรยากาศที่เธอเป็นพิธีกรนำการประมูลอยู่บนลานประมูลแห่งนั้นนะคะ เพราะว่าเธอโลดแล่นอยู่ในวงการของการประมูลสินค้าต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์นี่แหละค่ะ กว่า 20 ปีแล้ว นอกจากนี้หลายคนก็อาจจะสัมผัสกับ ลานประมูลอื่นๆ หรือว่าเวทีประมูลอื่นๆนะคะ อัญมณีสินทรัพย์ต่างๆ รวมไปถึงงานการกุศล เธอก็ไปช่วยมาแล้ว อย่างการประมูลสุนัขจรจัดเพื่อหาเจ้าของใจดีรับไปเลี้ยงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การที่จะเป็นพิธีกรการประมูลได้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าสุภาพสตรีท่านนี้สามารถโลดแล่นขึ้นมาอย่างโดดเด่น อยู่ในวิชาชีพที่พิเศษอันนี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ทั้งตัวตนของเธอเราจะรู้จักเธอมากยิ่งขึ้น ทั้งงานพิธีกรการประมูลว่าเขาทำกันอย่างไรนะคะ แล้วก็มันสำคัญอย่างไรที่จะต้องมีพลังในการโน้มน้าว พลังในการชี้เป็นชี้ตายในสมรภูมิของการซื้อขายให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด วันนี้ขอต้อนรับคุณฮาวา เกศริน อรุณฉายนะคะ ซึ่งเป็นพิธีกรประมูลอาวุโสของบริษัท Heim Asia Pacific ประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัทประมูลรถยนต์ที่มีสาขาอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีค่ะฮาวา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ก็คือมีคนอยากรู้จักคุณฮาวาเยอะ แล้วก็ออกสื่ออยู่เป็นระยะระยะเลยนะ
ก็สื่อมวลชนให้เกียรติค่ะ ที่จะนำเสนอวิชาชีพตรงนี้
คือมันเป็น มันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่ได้เข้ามาทำงานแบบนี้เนี่ยแล้วฮาวาพอเขาได้เข้ามาแล้วแล้วโดดเด่นด้วยคงต้องมาทำความรู้จักกันละเรียนอะไรมาก่อนคุณฮาวา
ว่าจบบริหารธุรกิจสาขาการตลาด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือทำงานสายการตลาดมาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือเจาะจงไหมว่าจะต้องมาเรียนที่มันทางด้านการตลาดทางด้านรถยนต์โดยเฉพาะอะไรต่างๆหรือว่าเรียนทั่วๆไป
เรียนทั่วไปค่ะเรียนในสายทั่วไปแต่ว่าพิธีกรที่บริษัทที่ว่าฝึกขึ้นมาอยู่เนี่ยก็จบจากหลายสาขาอาชีพ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าใครมีความต้องการบอกว่าต้องการอยากจะลองเป็นพิธีกรประมูลก็ฝึกให้
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยค่ะคุณฮาวาเป็นคนกรุงเทพ
เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดค่ะ
ค่ะเรียนที่ไหนนะ
เรียนรามคำแหงค่ะ
ค่ะเรียนจบรามคำแหงแล้วก็เข้ามาสู่เส้นทางสายการประมูลอย่างนี้ได้ยังไงคะ
มันเป็นความโชคดีของวามากกว่าที่ในช่วง 3 ปีที่วาเรียนอยู่ที่รามคำแหงนะคะ
ค่ะ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์คือวันพี่สาวทำอยู่บริษัทประมูลรถยนต์ของไทย บริษัทแรกของไทย
อ๋อ
ซึ่งเพิ่งเปิดตัวปี
ค่ะ
2534 วาไปเริ่มต้นกับเขาปี 2537 ซึ่งไปเป็นพนักงานรายวันวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
คือวันหยุดก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไปวิ่งอยู่ในลานประมูล เปิดฝากระโปรงรถเปิดประตูวิ่งพาลูกค้าไปชำระเงินอะไรแบบนี้
โอ้โห
ทำอยู่ตรงนั้นนะ3 ปีทุกเสาร์อาทิตย์ แล้วพอเรียนจบทางผู้บริหารบริษัทก็เลยบอกมาร่วมงานกันเลยก็แล้วการจบการตลาดด้วยก็คือตรงกับ
อ๋อ
สาขาวิชาที่เขาต้องการอยู่พอดีรับเด็กที่จบการตลาด
แปลว่าจังหวะชีวิตคุณฮาวามาสวย
จังหวะ ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่ในเส้นทาง
แล้วในช่วงนั้น
อยู่ในเวทีนั้นอยู่
ปีที่จบ 2540 เนี่ยมันเป็นช่วงของ 56 Finance 56 Finance ที่ล้มพอดี
โอ้โห
แล้วรถมันทะลักมาเยอะมากทำให้เข้าไปปุ๊บทุกคนก็ถูกดันขึ้นเป็นพิธีกรเลย
ต้มยำกุ้ง
ในฝ่ายการตลาดค่ะ
อ๋อ เพราะว่าคือพอบริษัทล้มไฟแนนซ์หลุดอะไรต่างๆปุ๊บทุกของก็มาประมูลกันใหญ่เลย
ของเยอะมากค่ะทั้งรถยนต์ทั้งเครื่องใช้สำนักงานคือปิดตึกตึกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไปทั่วประเทศค่ะ
เออ ค่ะ
ปิดทุกตึกหลายที่แล้วก็ไปขายของก็หมด
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ว่าเก็บประสบการณ์ช่วงนั้นเยอะมากในปี 2540 41 42 นะคะ
สุดยอดมากๆเลยจังหวะชีวิตนะคะ
จังหวะค่ะจังหวะแล้วโอกาสมาแล้วเราคว้าไว้
ค่ะ ค่ะ
เราก็บริหารโอกาสตรงนั้นเลย
ค่ะ
ในจังหวะที่มี
แล้วตอนแรกที่คุณฮาวาเข้ามาแล้วคนชวนเข้ามาคือเริ่มจากงานการเป็นพิธีกรประมูลเลยไหมหรือว่ามาช่วยงานอย่างอื่นก่อน
เข้าไปเป็นฝ่ายการตลาดและฝ่ายขายก็คือไปหารถเข้าประมูลนั่นแหละค่ะ
อืม อืม
แต่ทีนี้พนักงานฝ่ายการตลาดและฝ่ายขายทุกคนเนี่ยจะต้องขึ้นไปฝึกเป็นพิธีกรแต่ตอนนั้นคือไม่ได้ฝึกด้วยสถานการณ์เนี่ยรถมันเยอะมากเขาก็ดันเราขึ้นไปเลย
<chuckles> เหรอ ค่ะ ค่ะจับพลัดจับผลูเลยนะ
ดันเราขึ้นเวทีไปเลยไม่มีการฝึก
ค่ะ
คือดูรุ่นพี่เราขึ้นไปเลย
เหมือนจะให้ว่ายน้ำแล้ว ผลักลงน้ำเลยอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะขึ้นไปเลยอย่างนั้นเลยค่ะขึ้นไปเลยทีนี้เราก็เอายังไงดีล่ะโอเค
เอาแล้วทำยังไง
ฝึกนับคือว่าโชคดีว่าตอนเรียนหนังสือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการพูดต่อหน้าชุมชนทำกิจกรรมด้านภาษาไทยพูดอ่านเขียนร้อยแก้วร้อยกรองทำนองเสนาะพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
ผ่านตรงนี้มาบ้างนี่ก็ไปฝึกแค่นับตัวเลข
อ่า
ก็นับตามพี่ๆเขานับกันแบบนี้ก็นับตาม
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆทำก็ค่อยเป็นไป
ค่ะ
แล้วโชคดีว่าตอนช่วงที่เดินสายประมูลต่างจังหวัด
ค่ะ
ได้เทรนเนอร์รุ่นพี่ที่ฝึกให้ค่อนข้างละเอียด
อืม
ตอนนี้เธอออกจากวงการไปแล้วแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ฝึกให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกดูนะพี่ทำแบบนี้นะฮาวาต้องคิดระบบขึ้นมานะในใจว่าแต่ละคันคันหนึ่งฮาวาจะทำยังไงเริ่มต้นยังไงระหว่างนั้นเป็นยังไงว่าจะเรียก
ค่ะ อืม
ความสนใจของคนประมูลยังไง แล้วเราจะจบยังไง
ค่ะ
แล้วทำยังไงให้ตัวเองมีพลังก็ได้จากพี่เขาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เริ่มจากตรงนั้นมา
ค่ะค่ะมันมีสูตรสำเร็จไหมคะคุณฮาวาว่าเอาล่ะพอจะเริ่มคือจับพลัดจับผลูแล้วก็ถูกดันขึ้นเวทีเลยก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ทีนี้มันมีสูตรสำเร็จไหมคะว่าเราต้องฝึกอะไรก่อนเราต้องเป็นคนต้องมีบุคลิกภาพยังไงต้องมีการสื่อสารแล้วต้องมี eye contact เหรอต้องมีพลังเสียงเหรอต้องมันมีสูตรสำเร็จไหม
คนจะเป็นพิธีกรประมูลหนึ่งต้องมีใจก่อน หนึ่งต้องการจะทำเพราะมันเป็นงานพิธีกรที่ใช้พลังงานมากกว่าพิธีกรทั่วไป
อืม อืมอืมค่ะ
คือมันไม่ได้งานยืนสวยพูดยิ้มกับรถยนต์
ค่ะ
present ไม่ใช่เลยคนละรุ่นเลย
<laughs> คนละเรื่องเลยคนละโลกเลย
คือเราเหมือนเต้นแอโรบิกไปพูดไปด้วย
อ่า
เหมือนคนที่ออกกำลังกายไปพูดไปด้วยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหนึ่งต้องมีใจก่อนว่าทนได้นะทนได้กับความลำบากที่มันจะเกิดขึ้นมันร้อนพูดในคือไม่มีแอร์นะคะประมูลในโรงประมูลเนี่ยมีพัดลมไกลๆมา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
ต้องอดทนต้องได้และต้องมีความรู้สึกว่า เป็นคนกลางที่ดีค่ะเราต้องสร้างความพอใจให้กับผู้ขายที่เอารถมาขาย
อืม อืม
ทำไงให้เขารู้สึกว่า เราตั้งใจขายรถเขา
อืม
และทำยังไงให้รู้สึกว่าคนซื้อซื้อไปในราคาที่คุณซื้อได้สองฝ่ายต้องพอใจตรงกันเพราะเราอยู่ตรงกลาง
อืม ค่ะ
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 คือต้องกระหายที่จะทำตรงนั้นอ่ะอยากทำให้ใครก็ได้พอใจทุกคนพอใจหมด
โอ้นี่คือสูตรสำเร็จข้อแรกเลยนะคะที่ยิ่งใหญ่มากกระหายที่จะทำงานชิ้นนี้กระหายความสำเร็จความสำเร็จจึงจะตามมา
ใช่
ถ้าไม่กระหายแล้วก็ขึ้นไปก็อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ไม่มีพลังที่จะคือถ้าตัวเองไม่มีพลังเราจะจูงใจคนอื่นให้ซื้อให้ขายกันได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือสุดยอดมากๆกระหายความสำเร็จกระหายที่รถแต่ละคันจะขายออกไปให้ได้ในราคาที่สูงที่สุด
ต้องขายความรู้สึกอยากจะขายให้ได้ ขายไม่ได้ก็ทำให้ได้ราคาที่ดีที่สุด
อืม
เพื่อให้ผู้ขายเห็นว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว
ค่ะ
นะคะผู้ซื้อก็ซื้อไปในราคาที่จะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็ให้มาเต็มที่แล้ว
ค่ะ
เราหาจุดเต็มที่ของสองฝ่ายอะค่ะที่เราต้องดูแลทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณฮาวาอยู่ในวงการนี้มาเกือบ20ปี
ใช่
เกือบ20ปี มีเวทีไหนที่รู้สึกว่า พอแล้ว เหนื่อยแล้วไม่ใช่แล้วไหม
ไม่
ยังไม่เคยเลย
ไม่
สุดยอดมาก
ทุกวันนี้คือว่าทำงานในสำนักงานวันปกติด้วยว่าประมูลสัปดาห์ละ2วันกรุงเทพวันหนึ่งต่างจังหวัดวันหนึ่ง
ๆอืม ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นคนทำงานที่ ไม่เคยตื่นเช้ามาแล้วแบบไม่อยากไปทำงาน
อืม
ตลอดระยะเวลา10กว่าปีที่ผ่านมา
อืม
ว่าตื่นเช้าทุกวันว่าอยากไปทำงานว่าไม่เคยกลัววันจันทร์วันจันทร์เป็นวันที่ว่าอัดเต็มตั้งแต่ตื่น6
อืม
โมงเช้าหน่อยที่เที่ยงคืนในช่วงหลัง
พลังมาเลย
ใช่คือว่าทำงานอัดเต็มตลอดต่างจังหวัดทุกนัดว่าเป็นคนจัดว่าจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าทีมเราจะไปทุกครั้ง
อ๋อ
ว่าจะไปทุกครั้งเพราะให้สอนน้องนะสปิริตคืออะไรเราต้องไปร่วมทีมเราต้อง
ค่ะ
ไปเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จหรือจะล้มเหลวก็ตามเป็นส่วนหนึ่งของทุกกิจกรรมการประมูลของบริษัท
ค่ะบริษัทที่คุณฮาวายอยู่เนี่ยฮามเอเชียแปซิฟิกประเทศไทย
แมนไฮม์ค่ะ
แมนไฮม์ประเทศ
ค่ะ
แมนไฮม์เอเชียแปซิฟิกประเทศไทยเนี่ยนะคะมีพิธีกรประมูลแบบคุณฮาวาได้กี่คน
นอกจากวันแล้วมีอีก 10 คนเป็นรุ่นที่ฝึกขึ้นมามีประสบการณ์
ค่ะ
8 ปีบ้าง 5 ปีบ้าง 3 ปีบ้าง 1 ปีบ้างยังไม่เกินบ้าง แล้วก็มี trainee อีก 2 คน ตอนนี้มีทั้งหมด 10 รวมมาเป็น 11 ฝึกเพิ่มอีก
อื
2 กำลังจะปล่อยในต้นปีนี้
ม ค่ะ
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 อันนี้ของแมนไฮม์นะคะ
ค่ะก็แล้วขั้นตอนของการฝึกเนี่ยของแมนไฮม์ประเทศไทยกับแมนไฮม์ทั่วโลกมันมีสาขาทั่วโลกกี่สาขาคะ
ใช่โอ้โหเยอะค่ะ ก็มีที่อเมริกาอังกฤษในเอเชียแปซิฟิกคือมีทั่วโลกค่ะ นับกันไม่ได้เยอะมาก
แต่มาตรฐานการประมูลเท่ากัน
เท่ากันค่ะ
พิธีกรการประมูลก็ต้องถูกฝึกในขั้นตอนเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องค่ะ เป็นมาตรฐานระดับโลกเหมือนกันหมด แต่มาปรับเปลี่ยนภาษาแค่นั้นเองแต่ทุกคนจะมี
อ๋อ อ๋อค่ะ
speed rhythm จังหวะในการประมูลคล้ายๆกัน
อืม
ของต่างประเทศอาจจะเร็วกว่าเราด้วย เร็วกว่าเรามากนิดนึง เพราะว่าเขาจะพูดติดกันเลยไม่มีเว้น
ค่ะ
อันนี้เราต้องดูตามพฤติกรรมของคนไทยด้วย
ค่ะ
ว่าติดกันเกินไปคนไทยจะไม่เข้าใจ เราก็ต้องค่อยๆเป็นจังหวะเป็น
ค่ะ ฟังไม่ทันยกมือไม่ทันอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ใช่ฮ่าฮ่า
ค่ะโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะคะอาชีพนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังคุณฮาวาเล่าถึงกระบวนการขั้นตอนการประมูลทรัพย์สินกันต่อแล้วก็เทคนิครวมทั้งหัวใจความสำเร็จที่เธอยึดมั่นมาโดยตลอดแล้วก็ไม่เคยเบื่องานนี้เลยสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งกับแขกคนพิเศษนะคะสาวสวยแล้วก็ทำงานที่พิเศษมากๆด้วย <laughs> ต้องใช้ทักษะที่ พิเศษจริงๆต้องฝึกมานานแล้วก็ต้องเชี่ยวชาญมากนะคะกับคุณฮาวาเกศรินอรุณฉายซึ่งเป็น Senior Auctioneer ของ Manheim Asia Pacific ประเทศไทยบริษัทประมูลรถยนต์ที่มีสาขาอยู่ทั่วโลกเลยนะคะพูดถึงตรงนี้แล้วลองไปฟังลีลากันแบบเต็มๆเวลาที่เธออยู่บนเวทีที่มีการประมูลรถยนต์กันค่ะ
เท่านั้น6 บาทเท่านั้นถอยนิดหนึ่งถอยนิดหนึ่งใครยังสู้ได้สู้6 2 6 4 6 4 6 4 6 4 2,400นะจากปี2001มันได้อยู่แล้วค่ะตอนนี้72,000อยู่คันนี้เธอได้เกิน8อ่ะตอนนี้72,000เอง72,000สู้ต่อยกมือขึ้นมาตอนนี้72,000อยู่72,000มากกว่าสู้มาตอนนี้72,000จะสู้ต่อยกมือขึ้นมาอย่าเพิ่งหยุดสู้สิครับมันยังไม่ถึงตอนนี้72,000อยู่72,000มากกว่าสู้มาตอนนี้72,000ใครยังสู้ได้สู้ตอนนี้72,000อยู่มากกว่าสู้ต่อตอนนี้72,000อีก2,000สู้มาตอนนี้72,000ค่ะ72,000อีก2,000จะไปไม่72,000ก็ผ่านก่อนตอนนี้72,000ยังขายไม่ได้แน่ถ้าขายตอนนี้74อยู่74สู้ต่อตอนนี้74,000สู้ต่อ76 7,000 2,000สู้มาตอนนี้76,000อยู่76,000สู้ต่อเราจะขายแล้วถ้าอีก2,000เราขายแล้วนะจะขายแล้วนะถ้ามันสู้ขายเข้าไป80,000จะขายค่ะ80,000 บาท ขายค่ะ80,000หมายเลขค่ะ 152,000สู้มาถึง150,000เดียว152,000 ขอช่วยหน่อย150,000ขอใครช่วยหน่อยคันนี้ยังไปได้ค่ะ
นั่นก็เป็นตัวอย่างนะคะ แค่หนึ่งในโหหลายหมื่นงานแล้วมั้ย
โอ้โหเยอะค่ะเยอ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 ะมาก
เยอะนะคะ จะ 20 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ทำอยู่เงี้ยตลอดตลอดเลย โดยเฉพาะอย่างที่คุณฮาวาบอกช่วงต้นๆของการเริ่มงาน เป็นจังหวะที่ได้ทำงานเยอะมากในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง 2540 แล้วก็มาพร้อมกับอาวุธคู่มือ <laughs> ไม่พอใจ
อุปกรณ์
ไม่พอใจดิฉันวันนี้นะคะ จัดเต็มเลยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นเทคนิคลีลาหนึ่งคือพูดเร็วมาก
พูดเร็วค่ะทุกคนจะถูกฝึกให้พูดจริงๆไม่ได้เร็วอย่างเดียวเร็วแล้วต้องชัดแล้วรู้เรื่องด้วย
อืม
นะคะเพราะว่าถ้าเร็วรัวคนฟังไม่รู้เรื่องนี่ก็คือไม่ใช่
อืม ค่ะ
แต่การพูดเร็วมันจะเป็นการกระตุ้นเพราะว่าเรามีเวลาแต่ละคันไม่เยอะเราไม่ได้จับเวลาแต่ว่าเราต้องหาจุดที่คือทำไมก็ได้ขายแล้วเอาเงินคืนเข้าสู่ธุรกิจเช่าซื้อให้ไวที่สุดเพราะทุกคันเป็นรถยึดมา
อืมอืม
นะฮะทำยังไงก็ได้รถมีสัปดาห์หนึ่งเป็น 500-600 คันอย่างเงี้ย
อืม
แบ่งเป็น7แบ่งเป็น5เวทีขับเคลื่อนได้เนี่ยระบายวันหนึ่งระบายไวมาก
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามัวเนิบนาบเนิบนาบอยู่ไม่ได้
ไม่ได้
มันอย่างนี้ด้วยไหมคุณฮาวา คือพอพูดเร็วเนี่ย แล้วก็แรงจูงใจ แล้วก็ให้ข้อมูลให้ข้อมูลให้ข้อมูล คนที่จะคิดเนี่ย ซื้อเลย พอคิดปุ๊บมันคือมันจูงใจให้ซื้อแบบฉับพลันทันทีไหม
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประมูลซื้อรถส่วนใหญ่มีประสบการณ์ในตลาดรถมือสองเผลอๆจะเก่งกว่าพิธีกรอีกเพราะฉะนั้นถ้าเขามีความรู้มาขนาดนั้นหน้าที่ของเราเลยคือจบให้ไวที่สุด
อืม อืม อืม
คือเขาคิดมาอยู่แล้วคันหนึ่งเขาซื้อเท่าไหร่ใช่ค่ะแล้วเราจะจำได้ด้วยว่าใครซื้อรถอะไรแบบไหน
คือเชื่อว่าเขาทำการบ้านมาอยู่แล้ว ว้าว
ใช่เราจะจำได้ว่าคนนี้ซื้อแบบนี้คนนี้ซื้อแบบนี้เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้แล้วปุ๊บรีบปิดเลยคันหนึ่งไม่ถึงนาทีจบเลยเคาะขาย
เหรอ เฮ้ย
ใช่ถ้าทำมานานเราจะรู้จักลูกค้าค่ะเพราะบางคนเนี่ยตั้งแต่ว่าเริ่มงานคือรุ่นคุณพ่อ
<laughs> ค่ะ แต่คนประมูลนี่ส่วนใหญ่หน้าเดิมๆมีบ้าง
มา หน้าเดิมมีหน้าใหม่เวียนเข้ามาด้วยแต่คนที่จะซื้อรถประมูลเนี่ยคือก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มาซื้อรถประมูล
ค่ะ แล้วซื้อไปขายต่อ
ซื้อไปขายต่อใช่มันเป็นตลาดขายส่งใช่ค่ะส่วนใหญ่
บางทีเป็นเจ้าของเต็นท์รถ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของเต็นท์รถเนี่ยก็จะเห็นหน้ากันบ่อยๆรู้ทางอยู่ว่าคนนี้ชอบรถแนวนี้
เห็นหน้ากันบ่อย ใช่
คนนี้ชอบรถแนวนี้
ใช่ค่ะแต่นี่เรามีลูกค้าทั่วไปเข้ามาด้วยค่ะก็ต้องดูด้วยค่ะ
ขาจรด้วย แล้วมันทั่วประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าลีลาแบบนี้เทคนิคแบบนี้ใช้แบบนี้ทั่วประเทศ
ทั่ว
มีเทคนิคที่แบบ เอ๊ะ ถ้าไปใต้เร็วกว่านี้ได้ <laughs> ไปเหนือต้องช้าหน่อยอะไรอย่างนี้ไหม
ก็จะดูสถานการณ์ก่อน ถ้าเราไปเปิดที่ไหนใหม่ๆปุ๊บการแนะนำวิธีช่วงแนะนำวิธีเราจะค่อยๆก่อนในช่วงคันแรกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้การประมูลเนี่ยคนไทยเริ่มรู้จักเยอะขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราดู 2-3 คันแรกว่าโอเคเขาเข้าใจวิธีการของเราละ
ค่ะ
นะคะเพราะแมนไฮม์จะเป็นวิธีการที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วพอเขารู้ว่าเขาเข้าใจแล้วปุ๊บเราก็ไปตามจังหวะของเราเลย
อืม ทีนี้ก็เร็วได้
ค่ะ
สะดวกแล้ว
ใช่ ค่ะ
ค่ะ ถ้าพื้นที่ใหม่ๆ ลูกค้าหน้าใหม่หมดเนี่ยก็อธิบายก่อน
อธิบายค่ะต้องให้เขาเข้าใจก่อนมันจะได้ไปกันไว
ค่ะ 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 แล้วเวลาที่เริ่มต้นเลยเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากอะไรจบ ที่ไหนในแต่ละครั้งของการประมูล
หมาย
เข้ามาพิธีกรขึ้นไปก่อนแนะนำว่าวันนี้มีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
พอเริ่มเปิดคันที่หนึ่ง
ก็เรียนไปเลย
ราคานี่อยู่ในหัวพิธีกรเลย
ของเราเปิดประมูลโดยไม่มีราคาเริ่มต้นแต่เราจะรู้ว่าราคาไหนที่เราจะขายได้เพราะฉะนั้น
ตั้งไว้ในใจคือราคาปิด
ใช่ค่ะพิธีกรเนี่ยถ้าเป็นคนที่รู้ราคารถมือสองก็จะจบได้ไว
อืม อืม
สมมติว่าคันนี้ ตั้งราคาตลาดตัวนี้400,000 บาท
ค่ะ
แต่ราคาบนนี้ที่ว่าเห็นตั้งมาแค่350,000เนี่ยพอจบ400,000ก็เรียก400,000จบเลยได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ไม่ต้องดันไปต่อ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ค่ะเมื่อเราบอกว่าจะขายปุ๊บแรงที่ต้องการซื้อมันจะตีดีดกลับขึ้นมาแล้วราคาก็จะไปจบ
ดันไปต่อเสียเวลา อีกนิดนึง
ใช่จะขึ้นไปอีกนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขึ้นหลายหมื่นอยู่
หลายหมื่นค่ะ
เหมือนเมื่อกี้แค่ตัวอย่างนิดนึงโอ้72,000 72,000ไปมาเอาขึ้นอีกตอนจบ
ใช่ ครั้งละ 2,000 เนี่ย5 มือก็
ค่ะ
10,000 แล้วค่ะ
จนอย่างเมื่อกี้เคสมันคือจบ80,000
ใช
อย่างนี้เป็นต้นโอ้คือแบบแล้วเทคนิคเวลาที่อยู่บนนั้นเนี่ยนะคะคือต้องหนึ่งสายตาดีมาก
่ สายตาไว
ต้องดูให้ทั่ว
มอง180องศา
180องศาเพราะทุกคนก็ยกแล้วก็ต้องเห็นทุกมือ
ใช่ ทุกคนก็จะยกหมด เขายกมือสูงบ้างบางทีก็แค่นี้บ้างบางทีก็พยักหน้าบ้างกระพริบตาบ้างอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเข้าใจชี้หมด
แต่ชี้หมด ชี้หมดให้
เราจะเก็บได้หมด
ขานหมด
ใช่ค่ะขานทุกบิด ขานทุกบิดยังไม่รวมออนไลน์ด้วยนะคะ
อืม
มีผู้มูลออนไลน์สู้แบบ real time เข้ามาด้วยจะมีสัญญาณไฟกระพริบเข้ามาที่ข้างหน้าเราเนี่ย
นี่คือจอที่เราเห็นอยู่บนเวทีเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะหน้าจอเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบขึ้นมาผู้มูลที่ลานประมูลก็จะเห็นด้วยว่ามีออนไลน์สู้แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ตอบรับดีพอสมควรกับผู้มูลออนไลน์เพราะฉะนั้นตาพิธีกรเนี่ย180ปุ๊บเผื่อข้างหน้าจอตัวเองนิดนึง
ค่ะ
เพราะจะมีออนไลน์สู้แบบบางทีถี่ยิบมีแต่ออนไลน์หมดเลยก็มีเนี่ยค่ะเป็นลักษณะจอที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะถ้าคำว่า
อ่า ค่ะ
online bidder กระพริบขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นผู้มูลออนไลน์สู้ราคาขึ้นมา
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไวมากคือทั้งดูคนที่อยู่ในเวทีลานประมูลกับคนที่ดูออนไลน์อะไรต่าง
ไวมาก ใช่ ใช่ ใช่ต้องไวมากค่ะ
ๆคือนอกจากพูดไวสายตาดีต้องสมาธิสูงด้วยนะคะวะ
สมาธิสูงมากแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะไหวพริบต้องดีมากหูตาไวคือเราใช้ประสาทสัมผัสทุกอย่างภายในเวลาเดียวกัน
ค่ะ อืม
ตาดูหูฟังมือสื่อมีสื่อสารกับทีมงานที่อยู่บนเวทีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวคิดไปด้วยว่าเราจะทำอะไรต่อ
อืม ค่ะ อืม
มันแป๊บเดียวค่ะคันหนึ่ง
ค่ะแล้วเวลาที่จะจบทีหนึ่งก็ต้องให้เห็นชัดๆและยังต้องมองกวาดไปอีกว่า
ชัดเจน ว่าสมมติตอนนี้
จบแล้วแน่นะแล้วก็
ค่ะคุณหญิงให้ราคาสุดท้ายจะขายแล้วนะคะคือบอกคนอื่นจะขายแล้วนะคะที่ราคานี้ถ้าไม่มีก็จะ
อืม อืม
ขายราคาสุดท้ายนะฮะดันเสียงขึ้นไปแล้วก็เคาะลงมา
อืม ค่ะ
คือให้เวลาถ้ายังตราบใดที่เคาะค้อนยังไม่ลงเนี่ยคนอื่นยกมือสู้ได้สมมติกำลังจะลงปุ๊บเขายกมาก็นับต่อ
ยังได้อยู่ เนี่ยจริงๆเนี่ยจังหวะที่เร้าใจมากก็คือยกคอแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยยกอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยค่ะ
แล้ว ยังต้องมองอีกว่าอ้าวมีอีกไหมมีอีกไหม
ใช่ตาเรา จะกรอกปลื้ดอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีปุ๊บนับต่อเอาค้อนลง
โอ้โห สุดยอดมากอะฮาวาน่าสนุกมากๆเลย
สนุกมากแต่ก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าโอเค
ค่ะ ขออนุญาตจับค้อนหน่อย
เชิญค่ะ
คือแล้วตอนแรกที่เรา ฝึกอะค่ะแล้วก็ เวทีแรกที่ขึ้นไปเป็นพิธีกรประมูลอะ วินาทีที่ เคาะลงมาเนี่ยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมเราจะเกรงกับการนับราคามากกว่าตอนเคาะไม่เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆมันยกขึ้นไปแล้วลงไปธรรมดาพิธีกรใหม่ๆจะเคาะแป๊กทุกคนจะเคาะแบบน่ารัก
<laughs> นึกว่าเก่งๆกับการเคาะ ใช่เนี่ย คือคงแบบยังไม่มั่นใจมากคือถ้ายังไม่เซียนเนี่ยเวทีใหม่ๆมือใหม่อาจจะ
ใช่ใช่ใช่ ฮะฮะ มือใหม่จะกังวลเรื่องการนับเลขมากกว่าต้องนับให้ถูกต้องคือพิธีกรนับเลขผิดไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้เลย
ผิดได้ก็ต้องแก้เองได้อย่างเช่นนับเกินไป
อืม
2,000 อย่างเงี้ยก็ต้องลงมาเองได้ว่านับผิด
อืม ค่ะแล้วต้องแก้เป็นตัวเลขที่ถูกต้องก่อนที่จะเคาะด้วย
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะใช่อย่างเช่นนับ
อืมไม่งั้นมันจะเสียกระบวนไปหมดเลย
เสียกระบวนแล้วก็ มันมีผลต่อตัวเลขที่เราจะได้มาด้วยสมมติว่า 182,000 182,000 แล้วไป 180,000 บาทขายปุ๊บหายไป 2,000
อ่า
ก็ดูไม่มืออาชีพในสายตาของผู้ซื้อและผู้ขายละ
ความน่าเชื่อถือก็ลดลง
ลดลงใช่
ค่ะ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งสนุก
ใช่
ค่ะตอนที่รุ่นพี่เขาสอนคุณฮาวาบอกว่าต้องคิดระบบอะมันคืออะไรคะ
คืออย่างนี้ค่ะในช่วงแรก บริษัทแรกที่เหมือนเป็นโรงเรียนเนี่ยเขาไม่มีระบบการสอนให้
อืม อืม
คือดันขึ้นไปนี่เราโชคดีว่าเราไปคู่กับพี่ที่สามารถสอนได้เขาก็บอกว่าให้คิดไม่ใช่ว่าขึ้นไปเป็นนกแก้วนกขุนทอง
อืม อืม
เวลานับเลขก็ต้องคิดตัวเลขเป็นภาพไว้ตลอดถึงไหนแล้วอะไรแล้วเราจะทำยังไงก่อนในสินค้ารายการหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
จะพูดอะไรก่อนและช่วงที่เราประมูลนับตัวเลขอยู่อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกับมัน
อืม
แล้วเราจะดึงดูดใจใครยังไงคือให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วจะขายทำยังไงอะไรยังไง
อืม อืม
ซึ่งพี่เขาให้คำแนะนำมาส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ว่าเอามาสอน
อืม
น้องๆในรุ่นนี้เนี่ยว่าก็คิดระบบขึ้นมาเองบวกกับ
ค่ะ
ระบบการประมูลของทางต่างประเทศเพราะบริษัทว่ามีสาขามาจากออสเตรเลียแล้วก็อเมริกาเราก็เอามาบวกกันว่าทางนู้นเป็นยังไงทางเราเป็นยังไงแล้วก็มารวมกัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะก็เลยทำให้กลายเป็นเทรนเนอร์
ใช่ค่ะเป็นเทรนเนอร์
ให้น้องๆรุ่นหลังที่มีระบบมากขึ้นจากที่ตัวเองลองผิดลองถูกมาเก็บเกี่ยวมาจากประสบการณ์ทีนี้การประมูลรถยนต์และถ้าเทียบเป็นสินทรัพย์อื่นๆนะคะของหลุดไฟแนนซ์มันก็มีมากกว่ารถยนต์นะคะแล้วอัญมณีหรือของอื่นๆนี่มันต่างกันไหมคะเทคนิคมันต้องต่างกันไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เยอะค่ะ เทคนิคต่างเคยประมูลอสังหาอสังหาจะเป็นของที่ค่อนข้างใช้เวลาในการตัดสินใจหรือไม่สามารถที่จะแบบดันราคาได้ไวเหมือนรถยนต์เพราะฉะนั้นอสังหาจะไปเรื่อย
เพราะวงเงินมันสูงกว่าด้วยหรือเปล่า
ๆวงเงินมันสูงกว่าด้วยแต่จริงๆแล้วรถบางคันราคาแพงกว่าบ้านก็เยอะนะคะ
อ๋อถ้าซุปเปอร์คาร์ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่แต่ถ้าเอาโดยเฉลี่ยทั้งหมดนะคะโดยภาพรวมเนี่ยอสังหามันต้องค่อยๆมันเป็นอะไรที่มันเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ
อืม แล้วเขาคิดนานบางทีประมูลไปเพื่ออยู่
ต้องคิดนาน ใช่
ไม่เหมือนกับรถที่แบบเป็นเต็นท์เอาไปปล่อยต่ออย่างเงี้ยด้วย
ใช่ค่ะ หรือของพิเศษบางชิ้นที่เป็นของมีมูลค่าอย่างเช่นเราไปประมูลอะไรที่มันจริงๆแล้วเปรียบเป็นค่าเงินไม่ได้สมมติเป็นของมีค่าของพวกคล้ายๆวัตถุโบราณพวกนี้ค่ะ
วัตถุโบราณเคยไหมอืม
งั้นต้องให้เวลาคนคิด คนซื้อจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งละ
อืม
ซึ่งเขาจะไม่มานั่งยกมือเย่เย่เย่เร็วๆเหมือนรถยนต์เพราะฉะนั้นพิธีกรก็จะต้องปรับไปตามสถานการณ์หรือถ้าพิธีกรต้องการให้บรรยากาศมันคึกคักมากกว่าการประมูลวัตถุโบราณทั่วไปอยู่ที่พิธีกรจะเป็นคน
ค่ะ ค่ะ ทำยังไง
control
อ
หน้าที่ auctioneer คือคนที่ควบคุม
ื ม
ลานประมูลห้องประมูลทั้งหมด เพราะฉะนั้นจังหวะจะไปยังไงดูแล้วเร่งได้ไหมเร่งได้เร่ง
เราเป็นผู้นำในเวทีนั้น
เราเป็นผู้นำ เราเป็นบอสค่ะเจ้านายจะบอกว่า you เป็นบอส
ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นจนจบ ถนัดรถยนต์มากที่สุดเวลาที่จะไปประมูลวัตถุโบราณอัญมณีอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆก็ต้องทำการบ้านใหม่ๆตลอดเวลาใช่ไหม
ทำการบ้านหาข้อมูลใช่ค่ะ แล้วก็ต้องคิดคำนวณไปด้วยว่าเออราคามันน่าจะประมาณเท่านี้เราจะปรับขึ้นเท่านี้นะ
อืม
แล้วว่าจะไม่ประมาทว่าจะมีการซ้อมนับตัวเลขของว่า ถึงว่าจะทำมา 20 ปี
อืม
แต่ว่าจะมีการซ้อมนับตัวเลข สมมติวันนี้จะไปประมูลรถราคาหลายล้านเป็นร้อยคัน
อืม
ซ้อมนับตัวเลขไป เพื่อไม่ให้พลาด
ค่ะ
จะพลาดไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อย่างวัตถุโบราณเนี่ยเรามีมาตรฐานราคาหรือว่ามีราคากลางเทียบไว้ไหมฮะ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะของพวกนี้ว่าจะแนะนำถ้าเกิดว่ามีใครต้องการส่วนใหญ่จะเป็นงานประมูลการกุศลมากกว่านะคะที่จะไปประมูลแบบนี้ว่าก็จะแนะนำเจ้าของสินค้าก่อนว่าทำการตลาดล่วงหน้ามานิดนึงให้รู้แน่ว่ามีคนจะซื้อแน่นะคะแล้วราคาประมาณเท่าไหร่ขอข้อมูลมานิดนึงของเป็นยังไงขอข้อมูลให้ว่าเข้าใจหน่อยว่าบอกว่าว่าไม่ได้รู้จักสินค้าทุกอย่าง
อ่า อื ม อืม อืม เพราะมันไม่เหมือนรถ
ก็ต้องยอมรับใช่ว่าขอข้อมูลค่ะ
รถมันเป๊ะว่ารุ่นไหนปีไหนเนี่ย
ใช
รุ่นยอด่นิยมหรือต่างๆเรา รู้อยู่ในใจแต่วัตถุโบราณบางทีมันคือมัน
คือว่าจะยอม ค่ะว่าจะยอมรับเข้าไปตามตรงเลยว่าว่าจะไม่รู้ตัวนี้นะคะงั้นขอข้อมูลนิดนึงว่าเขาซื้อขายอยู่เท่าไหร่
อืม ปิดได้แค่ไหน
แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นการประมูลการกุศลปุ๊บต้องขอบคุณคนที่มาประมูลจะให้ราคาเกินกว่าราคาที่จะซื้อขายจริง
เพราะอยากทำบุญ
ถูกต้องค่ะขนาดแพ็กเกจโรงแรมเราเคยประมูลในงานฉลอง10
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ปีบริษัทเนี่ย
ค่ะ
สมมติต้นทุนมันแค่ 3-4 หมื่นบาทแต่คนประมูลก็ให้มา 5-6 หมื่นเพราะว่าเราเอาไปทำบุญ
อืม ค่ะ
นะฮะมันก็
อย่างนั้นก็ง่ายหน่อยถ้าทำบุญง่ายหน่อยทำบุญนี่คือไปช่วยด้วยนะคุณฮาวาเห็นบอกว่าเป็น
ใช่ ใช่
อิสลามิกชนแต่ว่าเขาให้ไปช่วยประมูลสุนัขก็ไป <laughs> เออเออ
ใช่ มีค่ะแต่ก็บอกเขานะคะว่าเราเป็นอิสลามก็คือขอสุนัขไปอยู่ห่างๆอย่าเข้ามาใกล้ๆแต่จริงๆเขาจะมีคนจูงอยู่แล้วก็ไม่ได้มาใกล้
ไกลๆหน่อยนะ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ช่วยไปตอนนั้นก็คืองานเดียวค่ะแต่เป็นงานที่รู้สึกดีแล้วจำเลยว่าเราเคยทำแบบเนี้ยแล้วก็หาเจ้าของใหม่ให้เขา
อืมก็มีความสุขเนาะ
ค่ะและอย่างของแมนไฮม์เองประมูลการกุศลก็เอาไปช่วยบ้านเกียด้าอะไรพวกนี้ค่ะไปช่วยเด็กค่ะ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ฟังคุณฮาวาพูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีนี้หลายคนเห็นภาพแล้วนะคะว่านี่คือผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในงานที่เธอทำเพราะเธอรักมันและหลงไหลมันอย่างมากทั้งจากที่เธอเล่าให้เราฟังทั้งจากแววตาที่เป็นประกายของเธอเมื่อพูดถึงเรื่องงานตลอดช่วงหน้ากลับมาหาข้อคิดดีๆทิ้งท้ายในคืนนี้กันค่ะ ไม่เพียงแต่คุณฮาวาเกศรินอรุณฉายคนนี้จะเป็นพิธีกรประมูลชื่อดังในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เธอยังมีอีกมุมหนึ่งที่เป็นความรักของเธอด้วยคือการร้องเพลง
ใช่ค่ะ
แต่ร้องเพลงไม่เร็วอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ ก็จะมีเพลงว่าร้องเพลงเพลงหวานนะคะ เป็นพวก
อ๋อ
easy listening ฟังสบายๆ
มันคือมันคนละขั้วเลยไหม
คนละขั้วค่ะ
ค่ะ แต่รักทั้งคู่
แต่เราใช้ความรื่นรมของการร้องเพลงเนี่ยมาใช้ในการประมูลได้
อืม
แล้วการร้องเพลงเนี่ยช่วยให้การประมูลว่าดูซอฟต์ลง คือมันเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม
ว่าเคยเป็นนักร้องที่มีแขกเขียนโน้ตขึ้นมาในปีแรกที่ว่าไปแจมเขาแปะแจมฟรีนะคะ
อืม อืมอืม
ว่าร้องเพลงดีครับ แต่ยิ้มหน่อยหน้าดุมาก
น่าดุ
ใช่ คือมันก็ทำให้เราได้คอมเมนต์อะไรขึ้นมา แล้วเราก็มาปรับประมูลเมื่อก่อนหน้าดุตลอด
อืม
ตอนนี้ก็จะยิ้มไปด้วยประมูลไปด้วย
อ๋อ
คือเราเหมือนถูกคอมเมนต์มาเราฟังแล้วเราปรับ
ความรักในงานทั้งสองด้านคนละขั้วแต่มันสามารถที่จะมาเชื่อมกันได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช้ประโยชน์จากสองฝั่งเนี้ย ไป ตรงข้ามได้
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยแล้วตอนนี้ยังร้องอยู่ที่ไหนไหมคะ
ยังร้องอยู่ค่ะ ยังเป็นนักร้องอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะแถวแถวชานเมือง
อืม
ก็แล้วก็มีงานอีเวนต์บ้างแล้วแต่วงที่เคยเล่นด้วยกันเนี่ยจะเรียกมาก็จะไปช่วยทำบทบาทประมูลมันเยอะขึ้นว่าก็ต้องลดส่วนของร้องเพลงลงไป
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องทุกวันนี้ 10 ปีที่ผ่านมาร้องโดยที่เป็นนักร้องที่ไม่เคยเรียกค่าตัวเขาเรียกไปงานเราไป เพราะว่าเราไปเพราะความรักใช่ค่ะ
คือเหมือนไปเติมเต็มตัวเองใช่ไหม
วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เลิกงานตอนกลางคืนก็ไปทำเมื่อก่อนเคยทำ7 วันด้วยร้องเพลง 7 วันหลังเลิกงานทีนี้ตอนหลังก็ลดลงมาเหลือแค่สุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ลดลงมาเหลือเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เหลือวันจันทร์คือร้องกับทีมที่ เหมือนกับ
รักกันจริงๆ
รักกันจริงๆ
ไม่รักไม่ร้อง <laughs> ก็เป็นแบบนี้ทีนี้
ใช่
ในงานทั้งสองส่วนมีทักษะทั้งสองด้านนะคะ รักทั้งสองด้านด้วย คุณฮาวาอยากจะเปรียบเทียบมันยังไงว่าความรักทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันต้องใช้พลังหรือมันต้องใช้ทักษะที่ต่างกันขนาดไหน
ใช่ค่ะประมูลเนี่ย ในแง่ของเราต้องเป็นคน control ทุกอย่าง
อืม
นะคะ โปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมอันนี้คือพิธีกรประมูลต้องทำหนักแน่นนะคะแต่
อืม อืม อืมนี่ยังไม่พูดเรื่องจรรยาบรรณของการมีวิชาชีพนี้ด้วยนะอืม
หนักแน่น ค่ะ ส่วนร้องเพลงเนี่ยเป็นอะไรที่ เรามอบความสุขให้กับคน
อืม
มอบความสุขให้กับคนแต่สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยการประมูลคือชีวิตร้องเพลงคือจิตใจ
ว้าว
ใช่สองอย่างเป็นหัวใจและจิตวิญญาณ
โอ้โห
มันเป็นตัวว่าทั้งคู่อะค่ะว่าโชคดีนะคะในช่วงเนี่ย10
ค่ะ
ปี10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ได้ทำสิ่งที่รักสองอย่างในเวลาเดียวกัน
สุดยอดมากๆเลยคุณฮาวาใครจะโชคดีแบบนี้
คือจริงๆแล้วถ้าว่าขี้เกียจ
อืม อืม
ว่าทำงานเงินเดือนมาดีอยู่แล้วพุ่งตรงเงินเดือนมาดีอยู่กินพอทุกอย่างไม่เคยลำบากต้องไม่เห็นต้องไปร้องเพลงเลย
อืมอืม ไม่เห็นต้องคือ ไม่เห็นต้องไปร้องเพลง
แต่เรื่องอะไรโอกาสเข้ามาแล้วมีสิ่งที่ว่ารักว่าก็ทำโดยที่ไม่ได้นึกถึงเงินมาอย่างแรกว่าอยากทำว่าทำ
อืม ค่ะ ไม่ใช่ร้องเพลงเพราะหารายได้พิเศษไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเลยแต่ว่า
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
ร้องเพลงเพื่อเติมเต็มจิตวิญญาณ แล้วก็ได้ใช้ความสามารถอีกด้านหนึ่งบริหารมันอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องบริหารโอกาสที่เข้ามาในชีวิต
ค่ะแล้วมันก็ได้ใช้ทั้งเรื่องของกายภาพด้วยนะบริหารเสียงบริหารการออกเสียงการสื่อสารด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เกื้อกันทั้งสองอย่าง คุณฮาวาอยากจะบอกแฟนๆรายการ Lightning Talk คืนนี้ยังไงว่า อะไรคือสูตรสำเร็จของคุณฮาวาแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนอยากจะใช้ชีวิตอย่างมี ความสุขและความสำเร็จแบบฮาวาบ้างไม่ว่าจะเป็นอาชีพนี้หรืออาชีพไหนๆก็ตามควรจะมีวิธีคิดยังไง
สำหรับบางท่านนะคะอาจจะบอกว่ามีฝันใหญ่แล้วทำไม่ถึงแต่บอกว่าในบางช่วงเวลาของชีวิตคนเนี่ย สมมติคุณยังไม่มีโอกาสที่จะเป็นนายจ้างหรือเจ้าของธุรกิจคุณยังเป็นแค่ คำที่คนเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือน แต่มนุษย์เงินเดือนจะบอกว่าถ้าคุณแสดงศักยภาพเต็มที่คุณเต็มที่กับสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่และคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักคุณสามารถแสดงศักยภาพและเป็นลูกจ้างมืออาชีพได้และเป็นกลไกสำคัญขององค์กรได้เพราะฉะนั้นทำหน้าที่คนที่ยังทำงานเงินเดือนอยู่ อย่าไปท้อว่าโอ้โหยังไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของเลยคงไม่รวยคุณสามารถแสดงศักยภาพของคุณและโชว์ความเป็นตัวคุณจากการเป็นลูกจ้างเพื่อเป็นฐานที่ดีสำหรับอนาคตถ้าคุณจะขยับขึ้นไปนะคะเต็มที่กับทุกอย่างโอกาสมีเข้ามาถ้าตรงจังหวะเวลาที่มันเหมาะกับคุณก็คว้าไว้แล้วบริหารมันอย่าปล่อยผ่านไปเฉยๆ
นี่คือ
สำหรับสองอย่างที่ว่าทำอยู่
ค่ะ คือสูตรสำเร็จในชีวิตนะคะและนี่ก็คือคุณฮาวาเกศรินอรุณฉายนะคะคนที่เธอนิยามตัวเองว่าเกิดมาเพื่อเป็นพิธีกรการประมูลแล้วก็เกิดมาเพื่อที่จะร้องเพลงให้ความสุขคนอื่นดิฉันเติมให้อีกนิยามหนึ่งนะคะว่าเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขที่สุดในทุกๆสถานะที่เธอทำด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณฮาวามากๆนะคะ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้หวังว่าคงจะให้พลังให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้ความรู้ในแง่มุมใหม่ของวิชาชีพที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้สัมผัสนะคะ วันนี้พลังเหลือเฟือจากคุณฮาวาเราทั้งสองคนลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ